ไอ้ที่ยิงตรงปอมเออะนะ
เอเออนั่นแหละพี่
ปืนเปรี้ยวเขาว่า
ปืนเค โอ้โหมันเห็นกูไอ้เหี้ย
บีบี เฮ้ยเอนี่หว่า
เชื่อไหม
ในห้องนอนมีสองตัว ยาวตัวหนึ่ง
เชื่อไหม
เฮ้ย
กลาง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 กระต๊อบตัวหนึ่ง
ของห้องห้องมืดมาแล้วของบี
เอเดินเชื่อเอเดิน
ของบี
กลางอยู่นะกลางกระต๊อบอยู่
ไอ้ที่นี่เน็ตกลาง
ของบีจะเข้าแล้ว
เชื่อมเอมีตัวนึงนะ ไอ้ก้าวเล่าอ่ะ นั่น
เชื่อไหมหลุดนะ
ยาวเดินยาวเดิน
สอง
ยาวหลุดยาวหลุด
ยาวหลุดยาวหลุด
ยาวสอง
เอหลุดแล้วนะ กลาง
โอ้ยิงมันไม่ตายว่ะ
Has been planted.
สองตัวสองตัวเล็ก
กลางสองตัวฮอลลีวูดโดดลอยได้เนี่ย
มาสองตัวพร้อมกัน
ไอ้เหี้ยไอ้เลสยิงห้าเม็ดไม่โดนสักตัว
คิวไหม
ผมว่ามันไม่เห็นว่ะ
ได้ยินแล้ว
เต้ไม่เห็นหรอกมันไม่
บนเขาบนเขา
Double kill.
หันขวานะออกนี่หันขวาชึบ เนี่ย
เขา
อืมน่าจะรู้สองหรือไหนเหี้ย ไม่เป็นไรเราเอาคิว
Mission failed. All right, let's move out.
วินแรกดูเลยฮะ ห้องนอน
สวยแม่งยืนสูงยิงผมอ่ะพี่
เออมาอีกตัวมอสมาอีกตัว
ได้แล้ว
ตาย
ถ้ามันอยู่ด้านล่างบอกนะข้างบนตายแล้วข้างบนตายแล้วถ้ามันมาด้านล่างบอก
ห้องนอน
ไอ้มอสไอ้มอสยา
พี่หายแล้ว พี่มาช่วยด่วนเลย
ซาบอล
ไอ้เหี้ยมึงเดินไว
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อีกตัวขวามือซ้ายขวา
นั่นน่าจะ
ซ้ายซ้าย
ตายตายตาย
บีบีบีขึ้นบีขึ้นบีขึ้น
บ้านบ้านมันบ้านมันตัวนึง
เข้าที่วางแล้ว
สองตัวไกล
ตัวท้ายตัวท้าย
บีเข้าที่วางแล้วบีบีบีอยู่บี
ที่วางบี
ตัวผีนะตัวผี
เฮ้ยเหลือไอ้กูดบายพ่อตายนี่หว่าเออ
บาย
มันโดดเชื่อมมา ใช่ไหม
มันมันมันเข้าบีเข้าบี
All right, let's move out.
มอสมาเอากูแน่ยาวอ่ะเชื่อปะ
ใช่อุ้ยไอ้เหี้ยเลสยืนยืนซูมยิงผม
กูว่าและ
โอเค
คนโคตรเยอะ
โอ้โห
ของบีของบีของบีข้างหน้าเลยฮอลลีวูด
ห้องนอนมีอีก
ของบีนะบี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 เข้าแล้ว
เนี่ยยาวเชื่อมกลางไม้หลัง
บีตายของบีตายของบีตาย
ขวามือ
เหลือตัวนึง
เอโล่ง
ของบี
ทางขยะกลาง
กล่องเหรอหรือในห้อง
กล่อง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 ยัดอยู่ข้าง
กล่องกล่องลงมากระต๊อบแล้วลงมากระต๊อบกลาง
ไม่เข้าไม่เข้าเลย
หลังหลัง
จะสาม
ไป
โอเอสองเอเอเอรถฟ้าเฮ้ยไม่ใช่ดิเอรถเทาเชื่อมกลาง
โอ้โห
รถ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 
เดี๋ยวตัวเดียว
มันอยู่หน้าผมเนี่ย
เออใช่ใช่
ตึง
ว่ามันเดินมาหา
Bomb has been planted.
ถ้ามันวางแล้วนะมันก็จะเดินมา
เย้
ก็ตึงก็ตึง
ไม่ทันได้เดินมา
นี่ก้าวร้าวเอาจริงแล้ว
Bomb
แต่มันเอาจริงมาหลายตาแล้วแหละ
defused. Mission success. All right, let's move out.
แต่นี่กูก็ยังไม่ยิงเลยกัดฮะอะไรเนี่ยกลางกูเลี้ยวซ้ายมันบอกกลางกูก็เลี้ยวกลับผมขอกูก็เลี้ยวกลับอีก
เฮ้ยมุมเดิมเลยพี่ข้างบนกล้อง
โอเคโอเคโอเค
อุ้ย
โอ้ยยิงไม่โดนได้ไงวะ
เชื่อมบีเชื่อมบี
เชื่อมหลุดเชื่อมหลุดเชื่อมเอ
บีบีเอเอ
อ้าวเหลือกูตัวเดียวเหรอเออ๋อเชื่อมกลางมีคนดูไหม
โอ้โหไอ้เหี้ยยาวยาว
เดินปะ
ไม่เดินไม่เดินอยู่กล่อง
ถังขยะยาวถังขยะ
ยัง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 เดินแล้ว
เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว
เกมไปเลยเกม
ถังขยะยาว
ยาวดิเอไม่มีคนแล้วเนี่ยเราอ่ะ
งงอะไรกันมันมันเหมือนจะมาอยู่นะที่ดูอยู่
นี่
อ๋อห้องมืดเหรอ
บิน
ใช่ใช่
เชื่อมบี
เขาตอนนี้มันมีสองอ่ะ
ระวังขึ้นภูเขา
เฮ้ยไปกลางหมดแล้ว
สองตัวกลางสอง
ภูเขาขึ้นภูเขาขึ้น
เขา
ตัวเดียวนี่หว่า
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ขึ้นพร้อมกันดิเขาอะ
หนึ่งสอง
เออเข้าอกแต่ไม่เท่าไหร่
Okay, let's go.
อืม
เอออะไรอะไรวะศูนย์สี่ไม่ยิงเลยไอ้เหี้ย
เอาปืนมาป่ะเนี่ยซูเอาปืนมาเปล่า
ซูนลืมเอาปืนมาปะครับ
เออไอ้มอส
ไอบี
กล่องกล่อง
บีไวปะ
กล้องไหน
กล่องบนตายแล้วนะ
บีไม่เห็นนะ
ก้าวร้าวก็โดนกูอ่ะนับเป็นสี่คิวนะตัวเดียว
บีไม่มีบีไม่มี
เฮียกูเก็บเสียงโคตรดีไอ้มอสวิ่งมา
เดินต้องเดินให้รู้ดิเฮ้ยโอ้โหสวยครับ
ไงเดินให้รู้เป็นไง
เดินรู้เลยอ่ะ
ตัวท้าย
ห้อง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 
ตาย
พอแล้วดันไม่ออก
คุณยิงไอ้ก้าวร้าวได้
Okay, let's go.
มันพกมาอยู่มันยิงไม่โดนมอสที่เดิม
อืมมันเอากูคืนนะสองตัว <laughs> ห้องนอนสองตัว
จะเอาผมคืนป่าวะเนี่ย
เชื่อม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 เอ
เฮ้ย
ยาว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 
อุ้ย
ไปกันไป
จะมีเยอะจะมีเยอะ
เอเยอะเอเยอะเติมเอหน่อยเติมเอหน่อยเติมเอหน่อย
ตายแล้วตายแล้ว
เชื่อมเอเชื่อมเอ
เจมีอยู่
ถือปืนไหม
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายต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 าย
ยาวยาวถังขยะไม่ลอยตูดขึ้นบนลอยตูด
ห้องนอน
น่าเจออีกตัวอีกตัวมีปะ
มีเนี่ย
มันเป็นมันตัวพาร์ทซีซั่นแล้วอ่ะใช่ปะ
ไอตัวนี้ตัวผีนะ
เสียงโดดอยู่ตัวผีอ่ะ
ไอ้กูดบายพ่อมึงตายตัวผีเสียงใครอยู่ตรงนี้
เห็นนะ
บีเลยไปบีคนหนึง
เดี๋ยวไปให้
หาไม่เจอต้องมีคนตายก่อนคนหนึ่งอ่ะ
แต่ต้องเป็นผมสิ
ซ้ายมือไม่
โอ้ยอยู่กลาง
เฮ้ยอยู่บีอยู่บี
อยู่บีแล้ว
ขึ้นที่วางแล้วเข้าที่วางแล้ว
ประมาณบาง
รอวางรอวาง
ไปเลยไปเลยไปเลย
อยู่ห้องมืดห้องมืด
สวยหนูสวยอยู่แล้วไม่บอกแฮะ
Blue team win.